สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องไดรวีวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากที่สุดคันหนึ่งในตลาดตอนนี้ รถกระบะที่หลายคนบอกว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของแบรนด์ที่เราคุ้นเคย แอลมันคือ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้ครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทั้งแข็งแกร่ง ดุดันขับมัน และตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและไลฟ์สไตล์ บอกเลยว่าคุณห้ามพลาดกับรีวิววันนี้ เพราะ TRITON รุ่นใหม่นี้ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่น แต่มาเพื่อแก้เกมและยกระดับมาตรฐานกระบะให้สูงขึ้นไปอีกขั้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ถูกออกแบบมาให้ดูบึกบึนและทรงพลังมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายใหม่ที่ดูแข็งแรง ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์คมชัดทันสมัยกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีมิติและดุดันมากขึ้น เรียกได้ว่ามองแอลวกแรกก็รู้เลยว่านี่คือกระบะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง เส้นสายของตัวรถเน้นความเป็นเหลี่ยมสัน ดูบึกบึนและทันสมัยไปพร้อมกัน และถ้าคุณยืนมองจากด้านข้างจะเห็นลายเส้นที่ชัดเจนบนตัวถัง พร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่เสริมความดุดันเข้าไปอีก มาดูกันที่ขุมพลังเครื่องยนต์ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ปรับจูนมาใหม่ให้สมรรถนะสูงขึ้นทั้งแรงม้าและแรงบิด การตอบสนองคันเร่งไวกว่าเดิมทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองทำได้อย่างมั่นใจ เกียร์อัตโนมัติถูกพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น และที่สำคัญระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ของ Mitsubishi ยังคงเป็นจุดขายที่ช่วยให้ TRITON สามารถลุยได้ทั้งถนนดำและเส้นทางออฟโรดอย่างสบายๆ ด้านในห้องโดยสาร Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ถูกออกแบบให้หรูหรามากขึ้นกว่าเดิม วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งสบายขึ้น และยังมีพื้นที่กว้างรองรับการใช้งานทั้งครอบครัวและการทำงาน แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ทันสมัยมีหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงที่คมชัดทำให้การเดินทางไกลไม่น่าเบื่ออีกต่อไป พูดถึงเทคโนโลยีและความปลอดภัย TRITON รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบช่วยขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่และการจอดรถง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก เรียกได้ว่าเป็นกระบะที่ให้ความมั่นใจทั้งเรื่องสมรรถนะและความปลอดภัย ในเรื่องราคา Mitsubishi Triton ใหม่ถูกวางไว้ให้สามารถแข่งขันได้กับคู่แข่งในตลาด เช่น Toyota Hilux Revo Isuzu D-Max และ Ford Ranger จุดแข็งของ TRITON คือการออกแบบใหม่ที่แตกต่างสมรรถนะที่ดีขึ้น และระบบความปลอดภัยที่ให้มามากกว่าคู่แข่งบางราย ในขณะที่ราคายังจับต้องได้ง่าย ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่กำลังมองหากระบะคันใหม่ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Toyota Hilux Revo ยังคงเป็นเจ้าตลาดแต่ TRITON ใหม่ก็มาพร้อมดีไซน์และเทคโนโลยีที่สดใหม่กว่า ส่วนถ้าเทียบกับ Isuzu D-Max ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน TRITON ก็พยายามยกระดับความทนทานและภาพลักษณ์ที่หรูหราขึ้น ส่วน Ford Ranger แม้จะเด่นเรื่อง feel การขับและออปชั่น แต่ TRITON ใหม่ก็มุ่งไปที่การให้สมดุลทั้งความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและราคาที่จับต้องได้ สรุปแล้ว Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ถือเป็นการกลับมาที่น่าประทับใจมากๆของ Mitsubishi ในตลาดรถกระบะดีไซน์ที่บึกบึนสมรรถนะที่ดุดันเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและราคาที่แข่งขันได้บอกเลยว่าคันนี้ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดา แต่เป็นรถที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง และตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิต หลายคนอาจสงสัยว่า TRITON ใหม่คันนี้เวลาขับจริง ๆ แล้ว feeling เป็นยังไงบอกเลยว่า Mitsubishi ให้ความสำคัญกับการพัฒนาช่วงล่างใหม่หมด การเก็บแรงสั่นสะเทือนทำได้ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าอย่างชัดเจน เวลาขับผ่านถนนขรุขระหรือหลุมบ่อ รถยังคงความนุ่มนวลได้มากขึ้นแต่ยังไม่เสียความมั่นใจในการควบคุม พวงมาลัยมีความแม่นยำขึ้นทำให้การเข้าโค้งมั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองที่การจราจรหนาแน่น หรือออกต่างจังหวัดบนถนนเส้นยาวๆ ก็ยังรู้สึกว่ารถตอบสนองได้ดี สำหรับการใช้งานจริง TRITON ใหม่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งงานบรรทุกและการใช้งานส่วนตัว ถ้าคุณต้องการรถที่ใช้ทำงานจริงจัง กระบะด้านหลังมีความแข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักได้ดี ส่วนถ้าคุณใช้เพื่อเดินทางกับครอบครัว ภายในก็กว้างและสบายไม่รู้สึกอึดอัดแม้จะนั่งเต็มคัน เบาะหลังถูกออกแบบให้เอนเล็กน้อยเพื่อให้ผู้โดยสารนั่งสบายขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่ Mitsubishi ใส่ใจ อีกจุดที่หลายคนประทับใจคือระบบปรับอากาศที่ทำงานได้รวดเร็วและเย็นทั่วถึง แม้ในสภาพอากาศร้อนๆของเมืองไทยก็สามารถทำให้ห้องโดยสารเย็นได้อย่างรวดเร็ว และยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วย ทำให้ทุกที่นั่งได้รับความสะดวกสบายเท่ากัน ในด้านเทคโนโลยีเสริมการขับขี่ TRITON ใหม่ยังมีโหมดการขับให้เลือกหลายแบบ เช่นโหมดประหยัดน้ำมันโหมดปกติและโหมดออฟโรดทำให้ผู้ขับสามารถปรับการขับให้เหมาะกับสภาพถนนได้ทันที ระบบช่วยลงเขา Hill Descent Control ก็ช่วยให้การขับในเส้นทางชันๆปลอดภัยขึ้นโดยไม่ต้องกังวลว่าจะเบรกไม่อยู่ พูดถึงระบบความปลอดภัยอีกนิด TRITON รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมโครงสร้างตัวถังไรส์ของ Mitsubishi ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงสามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ระบบถุงลมนิรภัยรอบคันก็ถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วน ทั้งด้านหน้าด้านข้างและม่านนิรภัยทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เมื่อมองในภาพรวมแล้ว Mitsubishi Triton ไม่ได้เป็นเพียงกระบะสำหรับใช้งานเท่านั้น แต่มันพยายามยกระดับให้กลายเป็นรถที่ผสมผสานการทำงานจริงจังเข้ากับความหรูหราและความสะดวกสบายสำหรับชีวิตประจำวัน ซึ่งถือว่าเป็นแนวทางที่หลาย ๆ ค่ายเริ่มให้ความสำคัญและ TRITON รุ่นนี้ก็ทำออกมาได้อย่างน่าประทับใจ ถ้าใครกำลังลังเลว่าจะเลือก TRITON ดีไหมผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เพราะราคาที่แข่งขันได้เทคโนโลยีครบฟีเจอร์เพียบและดีไซน์ใหม่ที่บึกบึนไม่แพ้ใครในตลาด ที่สำคัญคือภาพลักษณ์ใหม่ของ TRITON ทำให้หลายคนหันกลับมามอง Mitsubishi อีกครั้ง และนี่ก็คือรีวิวฉบับเต็มของ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่จากไดดี ถ้าคุณชอบรถกระบะที่ให้มากกว่าคำว่ากระบะธรรมดา TRITON คันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่ครับ หลายคนอาจสงสัยว่า TRITON ใหม่คันนี้เวลาขับจริง ๆ แล้ว feeling เป็นยังไงบอกเลยว่า Mitsubishi ให้ความสำคัญกับการพัฒนาช่วงล่างใหม่หมด การเก็บแรงสั่นสะเทือนทำได้ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าอย่างชัดเจน เวลาขับผ่านถนนขรุขระหรือหลุมบ่อ รถยังคงความนุ่มนวลได้มากขึ้นแต่ยังไม่เสียความมั่นใจในการควบคุม พวงมาลัยมีความแม่นยำขึ้นทำให้การเข้าโค้งมั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองที่การจราจรหนาแน่น หรือออกต่างจังหวัดบนถนนเส้นยาวๆ ก็ยังรู้สึกว่ารถตอบสนองได้ดี สำหรับการใช้งานจริง TRITON ใหม่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งงานบรรทุกและการใช้งานส่วนตัว ถ้าคุณต้องการรถที่ใช้ทำงานจริงจัง กระบะด้านหลังมีความแข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักได้ดี ส่วนถ้าคุณใช้เพื่อเดินทางกับครอบครัว ภายในก็กว้างและสบายไม่รู้สึกอึดอัดแม้จะนั่งเต็มคัน เบาะหลังถูกออกแบบให้เอนเล็กน้อยเพื่อให้ผู้โดยสารนั่งสบายขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่ Mitsubishi ใส่ใจ อีกจุดที่หลายคนประทับใจคือระบบปรับอากาศที่ทำงานได้รวดเร็วและเย็นทั่วถึง แม้ในสภาพอากาศร้อนๆของเมืองไทยก็สามารถทำให้ห้องโดยสารเย็นได้อย่างรวดเร็ว และยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยทำให้ทุกที่นั่งได้รับความสะดวกสบายเท่ากัน ในด้านเทคโนโลยีเสริมการขับขี่ TRITON ใหม่ยังมีโหมดการขับให้เลือกหลายแบบ เช่นโหมดประหยัดน้ำมันโหมดปกติและโหมดออฟโรดทำให้ผู้ขับสามารถปรับการขับให้เหมาะกับสภาพถนนได้ทันที ระบบช่วยลงเขา Hill Descent Control ก็ช่วยให้การขับในเส้นทางชันๆปลอดภัยขึ้นโดยไม่ต้องกังวลว่าจะเบรกไม่อยู่ พูดถึงระบบความปลอดภัยอีกนิด TRITON รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมโครงสร้างตัวถังไรส์ของ Mitsubishi ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงสามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ระบบถุงลมนิรภัยรอบคันก็ถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วน ทั้งด้านหน้าด้านข้างและม่านนิรภัยทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เมื่อมองในภาพรวมแล้ว Mitsubishi Triton ไม่ได้เป็นเพียงกระบะสำหรับใช้งานเท่านั้น แต่มันพยายามยกระดับให้กลายเป็นรถที่ผสมผสานการทำงานจริงจังเข้ากับความหรูหราและความสะดวกสบายสำหรับชีวิตประจำวัน ซึ่งถือว่าเป็นแนวทางที่หลาย ๆ ค่ายเริ่มให้ความสำคัญและ TRITON รุ่นนี้ก็ทำออกมาได้อย่างน่าประทับใจ ถ้าใครกำลังลังเลว่าจะเลือก TRITON ดีไหมผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวเลือกที่